คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่า ความสำเร็จใดจะเกิดขึ้นกับคุณในครึ่งปีหลังปี หกห้า นะคะกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวา มีให้เลือกสามกองนะคะ ก็คือสร้อยเส้นที่หนึ่ง นะออร่าควอสนะคะ สอง สามนะ อ่ะตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดในหัวข้อ ความสำเร็จใดจะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลังนะคะ หลับตานะตั้งจิตเป็นสมาธินะตั้งใจอธิษฐาน จากนั้นค่อยๆลืมตานะคะ เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดในเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลัง ปีหกห้าใครยังเลือกไม่ได้กดพอสส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำทำนายกันเลยนะ เริ่มต้นจากกองแรกเลย นะ อ่ะมาดูกันว่าความสำเร็จใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะฮะ ในครึ่งปีหลัง โอเคค่ะดูจากพลังงานเนาะต้องบอกว่าคนที่เลือกกล่องนี้นะ ช่วงเวลานี้ค่อนข้างแฮปปี้อยู่นะ มันเหมือนกับว่า คุณน่าจะได้ ชาร์จแบตหรือได้กลับไปหา ครอบครัว อยู่กับครอบครัวหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีความตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวของคุณนะที่ครอบครัวที่คุณรักเนาะ อืม แล้วก็มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือด้วยมีคนคอยสนับสนุน support นะความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือต้องบอกว่าคุณผ่านช่วงเวลาหลายอย่าง มาโดยตลอดนะในช่วงที่ครึ่งปีแรกนะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน ปัญหาอุปสรรคแล้วก็ได้กำลังใจจากคนรอบข้างมาตลอด ในครึ่งปีหลังต้องบอกว่าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือมันทำให้คุณแข็งแกร่ง มันทำให้คุณแข็งแกร่งจิตใจแข็งแกร่ง นะกายใจแข็งแกร่งไม่ว่าจะเผชิญกับอะไรคุณก็คือแบบ ชิวๆอ่ะ เออ มันเหมือนกับว่าคุณ คุณ คุณรับมือได้กับทุกสถานการณ์ คุณมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง แล้วก็แข็งแกร่งมากๆนะ นี่คือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มันเหมือนกับว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะไม่คิดว่าคุณจะทำได้อะ คุณไม่คิดว่าคุณจะ เอ่อ ผ่าน ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรได้ขนาดนี้ แต่คุณทำได้ นะ ในครึ่งปีหลังยิ่งโชว์ ศักยภาพของคุณได้ บางคนไม่เคยพึ่งตัวเองเลย มันคอยแต่พึ่งคนอื่น กลายเป็นว่าครึ่งปีหลังคุณเห็นแล้วว่าความสำเร็จของคุณคือคุณทำได้ด้วยตัวเองเว้ย คุณไม่ต้องพึ่งใคร คุณมีความสามารถในแบบที่ ที่ ที่เรียกได้ว่า ผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้ด้วยตัวเองอ่ะ เออ นี่คือ นี่คือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ต้องบอกเลยว่ามันมีโอกาสทั้งเป็นเรื่องของการงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งความรัก อะไรที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะผ่านมันไปได้ แต่คุณจะผ่านมันไปได้ และนี่คือความสำเร็จของคุณในครึ่งปีหลังปีหกห้านะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะ มาดูกันว่าความสำเร็จใดจะเกิดขึ้นกับคุณในครึ่งปีหลัง ขอลองกรีดหน่อย ไม่เคยกรีดเลย <laughs> เห็นเขากรีดกัน คนที่เลือกกองนี้นะคะ ต้องบอกว่า ช่วงเวลาครึ่งปี แรกนะ เป็นไปได้ว่าเป็นช่วงเวลาของการเตรียมตัวเตรียมการอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง คุณเรียนรู้หลายๆเรื่อง คุณพัฒนาตัวเองหลายๆสิ่ง คุณ เอ่อ เตรียมความพร้อมให้กับตัวเองในหลายๆประเด็น นะ ในครึ่งปีหลังความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือต้องบอกว่าคุณจะ คุณจะเอาชนะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อันดับที่หนึ่ง สอง คุณจะสุขมากขึ้นน่ะ มันเหมือนคุณสุขกายสบายใจ เหมือนคุณได้ปลดล็อกตัวเองอ่ะ อืม ในหลายๆเรื่อง ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ หรือได้ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เคยใช้ มีความสุขง่ายขึ้น มีความสบายใจมากขึ้น ถ้าถามเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันจะต้องแบบดิว ต้องแบบ ต่อรอง คุณก็ทำได้ในครึ่งปีหลังเนี่ย ต้องบอกเลยว่า แฮปปี้อ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณทำอะไรได้ ได้เป็นไปดังใจอะ ถ้าเรื่องการงานหรือเรื่องการเงินมันก็เหมือนกับถ้าการเงินนี่มีโอกาสปลดหนี้ได้นะปลดล็อกเลย การงานก็เช่นเดียวกันอะไรที่ไม่เคยทำอะไรที่ไม่คิดว่าจะทำได้ทำได้เฉย นะปลดล็อกตัวเองเลย นะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะมันเหมือนกับว่าบางคน มีความไม่สบายใจอะไรบางอย่างแต่ว่า ผ่านพ้นไปได้ปลดล็อกตัวเองชีวิตมีความสุขขึ้นสบายใจขึ้น เอ่อ เปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้น นะมีความสุขง่ายขึ้นมีความสบายใจง่ายขึ้น นะคะแล้วก็ น่าจะได้ข่าวดีอ่ะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ในเรื่องการงาน ก็อาจจะมีข่าวดีจากจากความสำเร็จของคุณนี่แหละที่คุณทำต่างๆไปได้ด้วยดี ก็เลยส่งผลให้คุณได้รับข่าวดีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เป็นไปดังใจอ่ะต้องบอกว่าคนกองนี้เป็นไปดังใจทุกอย่างที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะการงานการเงินหรือความรัก มันเป็นไปดังที่คุณปรารถนาทั้งหมดเลยนะคะโอเคค่ะอ่ะสุดท้ายค่ะ คนที่เลือก กองที่ สามนะ มาดูกันว่า ความสำเร็จใดจะเกิดขึ้นกับคุณในครึ่งปีหลังปีหกห้า อืม สำหรับคนที่เรื่องกองนี้นะชัดเจนมากๆเลยว่า ช่วงในครึ่งปีแรกเนี่ยมันเหมือนคุณ มีการ พยายามจะช่วยเหลือใครบางคนนะพยายามจะช่วยเหลือใครบางคน แล้วก็ยังไม่สำเร็จ แต่ครึ่งปีหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้สำเร็จคนที่คุณคิดถึงอ่ะคนที่คุณต้องการจะช่วยเหลืออาจจะเป็นครอบครัวคนในบ้านหรือการทำให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขก็ได้นะเออมันเหมือนกับสิ่งที่คุณต้องการทำเพื่อผู้อื่นน่ะสิ่งที่คุณตั้งใจ ทำอ่ะ ทำให้ผู้อื่นมีความสุขช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าทำให้ เอ่อแก้ไขปัญหาให้ใครช่วยเหลือใครเนี่ย มันสำเร็จแล้วก็สมหวังตามที่คุณปรารถนา นะ นี่คือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคนในปีเอ่อครึ่งหลังปีหกห้านะเออเป็นไปได้ว่าบางคนเรื่องการงานก็เป็นไปได้ว่าอาจจะกำลังโฟกัสเรื่องงานแบบอย่างจดจ่อแต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีหรือเรื่องการเงินที่ตั้งใจจะปลดหนี้แต่ก็ยังไม่หมดสักทีหรือว่าเรื่องของความรักที่ตั้งใจจะทำให้ใครมารัก มาชื่นมาชอบมาชมหรือช่วยเหลือใครให้เขารักกัน นะแต่ยังไม่สำเร็จสักที ในครึ่งปีหลังปีหกห้ ต้องบอกเลยว่ามันจะสำเร็จ มันเหมือนกับความตั้งใจของคุณที่คุณทำอย่างเต็มที่อ่ะ มันประสบความสำเร็จแล้ว เรื่องงาน มันเหมือนกับคุณได้ใช้ความคิดของคุณอย่างเต็มที่ แล้วคุณลงมือทำเต็มที่แล้วมันสำเร็จ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แม้จะเหนื่อยขนาดไหน แต่สำเร็จ นะ ถามเรื่องการเงิน ที่อาจจะดูเหมือนไม่มีทางออกทางแก้ คุณอาจจะเครียดคิดมาก แต่ว่ามันก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะ ถามเรื่องความรักที่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ ทำให้ไม่สบายใจนะ แต่ในครึ่งปีหลังปีหกห้าต้องบอกเลยว่า เออ คุณเอาชนะใจเขาได้เว้ย ถึงจะเหนื่อยหน่อย ถึงอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า มันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ส่อแววให้เห็นแสงสว่างหรือโอกาสนะที่จะพัฒนาไปสู่จุดที่ดีขึ้นดีขึ้นได้ คือต้องบอกว่าฟ้าเปิดอะไรเปิด ดวงเปิด ดูมีพลังงานดีๆ ออร่าดีๆ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จตามสิ่งที่มุ่งหวังได้นะคะ โอเคค่ะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็น กำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ ทรงพลังแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในเร็ววันนะคะ สวัสดีสำหรับวันนี้ happy happy นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย